เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลามาเจอกันอีกครั้งหนึงใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีกำลังนันนะครับผมถ้าใครนะครับผมเข้า PARAS หรือใช้ PARAS อยู่นะครับผมสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรม PARAS Loyalty ได้นะครับผมแค่คุณเลื่อนไป Loyalty นะครับผมมันจะเป็น Excellent Reward นะครับผมที่ Reward ที่ได้รับนะครับผมมันค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับผมจะใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าสำหรับผมแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับผม หลายคนบอกว่าเอาพี่พูดอย่างนั้นได้ไง คือ PARAS มันมีเหรียญโทเค็นของมันนะครับผมสำหรับใครไม่รู้อ่ะมันสามารถเข้าไปดูได้นะครับผม ราคาเหรียญ PARAS ตอนนี้ขออภัยนะช่วงนี้เจ็บคอนะครับผมราคาเหรียญ PARAS ตอนนี้อยู่ที่ 1 บาทนะครับผมซึ่งถือว่า ค่อนข้างราคา เหวี่ยงชิบหายเลยนะคือมันเคยไปต่ำสุดอะแบบหนึ่งเดี๋ยวนะขอดูออหนึ่งเป็น1 บาทแล้วดูมันหงุดหงิดที่เบงเลยมันเคยไป all time high สูงสุด20กว่าบาทนะครับผมต่ำสุดตอนนี้ประมาณ1บาทกว่าๆซึ่งถือว่าดีไหมนี่ถือว่าดีนะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับผมในการ stake นะครับผม แต่ แน่นอนอ่ะมันเป็นความคิดของแต่ละท่านเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ต้องการ ให้คุณเข้าไปเพื่อที่จะซื้อโดยที่คุณไม่ได้ คิดอะไรเลยให้ถี่ถ้วนนะครับผม สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับนะครับผมถ้าคุณ ซื้อถึง Platinum นะครับผมหรือ Gold นะครับผมคุณจะมีโอกาสได้รับนะครับ Exclusive นะครับผมไอตัว NFT นะครับประเด็นก็คือเขาจับฉลาก ไม่ได้แบบให้เลยทันทีนะครับผมมันเป็นจับฉลากนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราล็อกไว้นะครับผม 3,000 นะครับผมก็คือเราก็ 3,000 บาทนี่แหละครับผมไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะขอดูนะ แปะนะฮะ 3,716 บาทนะครับณเวลานี้นะครับ ล็อกไว้30 วันนะ คุณก็สามารถที่จะ ไอ้นี่ได้นะครับคุณจะสามารถที่จะ ได้รับโอกาสนะครับผมในการที่จะลุ้นรางวัลนะครับผม Silver Gold Platinum นะครับผม Silver ไม่ได้หาอะไรเลยนะครับผมตัดทิ้งไป500ไปเลย บัตร500นะครับผมถูกทิ้งไว้กลางทางนะครับผมไม่ได้หาเหวอะไรเลยนะครับผม สำหรับคนที่ได้รับเพิ่มเติมนะครับผมในส่วน Gold กับ Platinum นะครับผมจะอยู่ในส่วนของการลุ้นจับฉลากนะครับผมซึ่งมันมี notification เพิ่มเติมนะครับผมในการ sign up pop up ขึ้นมานะครับผมคือมันมีการจับฉลากเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่ raffle ได้นะครับผมก็คือมีโอกาสในการได้รับเพิ่มอีกนะครับผม ถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับราคารางวัลที่คุณจะได้รับในครั้งนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับผมว่า คุณมีโอกาสได้รับ whitelist นะครับผมเพิ่มเติมฟรี NFT เพิ่มเติมนะครับผม 50% 50% นี่ถือว่าเยอะมากนะครับราคา 3,000 บาทนี่ถือว่า ผมใช้คำว่าเชี่ยแม่งเยอะที่สุดในประวัติการที่ผมเคยเห็นมาในโลกใบนี้แล้วนะ <laughs> ดู inner ของผมซะก่อนคือตั้งแต่ผมทำมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้ PARAS เนี่ยถือว่าให้เชี่ยเยอะที่หายเลย 3,700 เนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบณตอนนี้นะครับผมถือว่าโอเคได้อยู่นะ แน่นอนนะครับผมมีระยะเวลาจำกัดในการ sign up นะครับผมแล้วก็ผู้ชนะนะครับผมในการ raffle นะครับผมก็คือวันที่30 กันยาที่ถึงนี้นะครับผมขั้นตอนทั้งหมดก็คือการ start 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 โอเค start lock lock ขออภัยครับ Start Rocket Staking นะครับผม ช่วงนี้ผมพยายามเรียนภาษาอังกฤษให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะ <laughs> ตลกตลก คือคุณสามารถ login ผ่านเนี่ยแล้วก็ get PARAS ได้นะครับ get PARAS ผ่าน Reference Finance ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งจริงแล้วคุณสามารถที่จะซื้อPARAS ผ่านอะไรได้บ้างนะครับผมตลาดมีอยู่ 2-3 ตลาดเองนะครับผมก็คือ Reference Finance นะฮะ กับตัว MEXC มันอยู่ 2 อันนี่แหละ ซึ่งผมไม่ได้สมัคร <laughs> จากใจเลย ผมไม่ได้สมัคร แต่เอ้ยมันสามารถที่จะ connect swap ผ่านในตัวนี้ได้นะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะดีถือว่าดีอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ ในการซื้อ NEAR มา สมมติเราซื้อ NEAR มาใช่ไหมครับผมแล้วก็มา swap ผ่านไอตัวreference finance นะครับผมก็คือสามารถทำได้นะ แต่ประเด็นคือหน้าจอแม่งก็โหลดหมุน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 อย่างเงี้ยแหละครับผมเห็นมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะ <laughs> ก็ยังไม่มา แต่ไม่เป็นไรสำหรับใครที่อยากจะรีบนะครับผมก็ไปดูใน MEXC หรือ Hotbit ได้นะครับผมซึ่งจริงแล้วทั้งสองส่วนนี้ผมแทบจะไม่ได้ใช้แม่งเลยนะครับ แม่ง sad มากหัวจิตหัวใจผมนะครับผมแต่ตอนนี้มีคนreward ไปแล้วเพลินนะครับผมต่อประมาณ 22,000นะครับผมก็เยอะอยู่นะ staking อยู่ที่เรานะครับ stake เท่าไหร่นะครับผม ก็3,000ก็กำลังดีไม่ต้อง stake เยอะแยะอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผมเพราะว่ามันแบบเวอร์วังอลังการเกินไปนะบางที แค่คุณเป็นแพลทินัมคุณก็มีความสุขแล้วเชื่อผมเถอะนะครับผม ซึ่งเอาจริงแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่มันมีระยะเวลานะครับผมจนถึงวันที่ 25 นะครับอีก 5 วันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็ลองมาดูได้ ใครที่ไม่ชอบปัดปัดทิ้งไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็น raffle ที่เกี่ยวกับ NEAR นะครับผมซึ่งถามว่าราคา NFT ตอนนี้ดีไหมก็ต้องยอมรับว่าไม่ดีนะครับผมเรียกว่าห่วยตกต่ำนะครับยำตำบอลนะครับผมก็ชัดเจนผมเป็นคนชัดเจน หลายคนบอกว่าเชี่ยพี่แม่งพูดตรงไปตรงมาเกินไปแล้วนะครับผมหลายคนจะไม่ชอบนะครับผมการตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าถ้าคุณเข้าใจหลักการจริงๆของมันนะผมพยายามรวบรวมนะครับผมทั้งหลักการเศรษฐศาสตร์หลักการตลาดนะครับผมหลักการที่ดู NFT มาตลอดนะครับผมได้พูดคุยสัมภาษณ์ประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมมีนะครับผมเอามาคุยให้คุณฟังเนี่ยนะ ผมคิดว่าคุณได้รับประโยชน์มากนะครับผมในการที่เตรียมตัวป้องกันแล้วก็ระมัดระวังภัยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมซึ่งตอนนี้ swap ก็ยัง swap ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นวะ ผมเข้าใจว่าน่าจะ swap ไม่ได้เดี๋ยวผมอันนี้ <coughs> ได้ละได้ละ โอเคโอเคได้แล้วนะครับผมถ้าคุณสามารถคุณ connect ได้นะครับผมแล้วก็มา swap ได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งนะนั่นนี้ผมยังไม่ได้ recheck เพิ่มเติมอะไรนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไร recheck เพิ่มนะตัวนี้ ราคา4ดอลนะครับผมก็แลก PARAS ไหน PARAS วะ PARAS อยู่ไหนวะเอานี่ไง 0.3 <coughs> ก็10 ดอล เดี๋ยวนะ ประมาณเดี๋ยว3,000เด3,000ต้องเท่าไหร่นะ3,000ต้อง100โอเค100 โอ้100ไม่ได้ต้องประมาณ120 อืม โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ rate อัตรามัน ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อืม คร่าวๆประมาณนี้นะอ๋อ ไอ้นี่มันขึ้นโอ้มันขึ้นมา4 ดอลนี่หว่าลืมไปแล้วผมลืมเช็คไปโอเคครับประมาณนี้ก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับ โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ